สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม มาทำบุญสังฆทานสองชุดเนาะค่ะ เพราะว่า เจ๊แดงว่าสบายก็เลยได้มาทำสังฆทานสองชุดนี่เนาะ สังฆทานยา สังฆทานยาค่ะท่านผู้ชม
อาเตรียมตัวไหว้พระ
ไหว้พระค่ะท่านผู้ชม
อัญชลีวันทา
วันทา
อภิวาท
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี
อัญชลี
วัน
วันทา อภิวาทคุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี
อัญชลีวันทาอภิวาทคุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
วันทา อิมินาสกาเลนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
มันมาเองบางเทื่อมันก็ บอกว่าถืออัศจรรย์อยู่แต่บางคนบ่เชื่อดอกโอ๊ยบ่เฮ็ดหัวบ่ใส่ดอกบาตร ใส่ก็บ่เห็นได้หยังเสียซื่อๆขี้คร้านตื่นดึกลุกเช้ามัน นึ่งข้าว ไปมันก็ค่อยอันนั้นออกค่อยออกค่อยออกค่อยนั่นไป บุญเก่าเราเฮ็ดมาแหน่ก็มามาเฮ็ดเติมเข้าไปเรื่อยๆ เป้าหมายของศาสนาพุทธเราก็ ทำบุญทำคุณงามความดีเพื่อให้มันมีความสุขกันนะ ความสุขใจแล้วก็ อย่างอื่นมันก็มาเองดอก เราสิปรารถนาบ่ปรารถนาก็ แต่ว่าคันเราเฮ็ดอีหลีเฮ็ดเต็มที่เฮ็ด บ่เซา ขยันภาคเพียรเขาสิว่าจะได้ก็ช่างเขาสิว่าโอ้ยเฒ่านี้บ้าวัดไปแต่วัด ใส่แต่บาตรบ่เห็นมันรวยจักเทื่อ บางเทื่อมันก็ บ่ได้ให้ผลทันที ก็บ่ได้ให้ผลตรงทางเฮานะ อาจสิอ้อมไปหาลูกหาหลาน ให้ลูกหลานทำมาค้าขายหาเงินหาทองก็ได้ ได้เฮาก็ส่งมาให้เฮาใช้คือเก่า ลูกหลานดีเป็นคนดีว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญูรู้คุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายส่งเงินมาให้ ลูกหลานร่ำรวย เฮาก็ดีใจมีความสุขนำเพิ่นคือกัน บุญมันก็มาจั่งซั้น สังเกตดีๆเด้อมาสร้างวัดตั้งแต่สร้างวัด คนบ่เคยมีก็มีคนบ่ คนทุกข์หลายก็น้อยลง คนบ่เข้าใจ พระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนอิหยังเฮาก็ได้มา ศึกษาได้มาปฏิบัติได้มาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมฟัง โอวาทครูบาอาจารย์ ให้เฮาได้ เอาไปเฮ็ดไปทำ อันใดมันดีมันจะมีความสุขความเจริญในชีวิต ครอบครัว ที่อยู่เย็นเป็นสุขก็ย้อนหลักศีลธรรม ของพระพุทธศาสนามันทานศีลภาวนาเฮานี่ล่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจสิท้อแท้โอ้ยกูเฮ็ด แฮ่งเฮ็ดแฮ่งทุกข์แฮ่งเจ็บแฮ่งป่วยนั่น ก็นั่นล่ะ เพราะเฮาต้องใช้กรรมก่อนเจ้ากรรมนายเวรบางเทื่อเขาก็มาท่าเอา ถ้าเอาก็ เฮ็ดหลายๆก็เขาก็ใช้กรรมให้เขาไปหลายๆ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งทุกข์แฮ่งพ้อความทุกข์พ้ออุปสรรคบางคน เพราะหยังเพราะบุญมันให้ปัญญา ให้ได้รู้ความทุกข์ว่าโอ้ยมีลูกมีหลานมีไร่มีนาเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นมันสิเห็นทุกข์บารมี คือนั่นบุญคนบุญหลายเด้เห็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์ก็ปล่อยวางได้นั่นน่ะคือบารมีขั้นสูง ขั้นต่ำก็คือเฮ็ดบุญแฮ่งรวยนั่นน่ะ นั่นยังบุญหน่อยบารมีหน่อยได้นะมาแฮ่งรวยแฮ่งติด แฮ่งมีเงินหลายทรัพย์สินหลายก็ติดในเงินทองทรัพย์สินเงินทอง ไปไสบ่ได้จิตใจผูกพันอยู่กับ เงินอยู่กับทองกับทรัพย์สมบัติ ตายก็เป็นเปรตอ่องลองโลดเด้คันใจปล่อยบ่ได้ อันนั้นมันสำคัญ บางคนนี่เออเข้าวัดแฮ่งเฮ็ดบุญหลายแฮ่งพ้อแต่ทุกข์ มีแต่อุปสรรคนั่น คนนั้นบุญหลายเพราะว่า บุญบารมีมันส่งให้ ให้มีปัญญาได้เห็นความทุกข์ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย โอ้กูสิตายมื้ออื่นมื้อฮื้อกูป่วยนี่กูสิไปจั่งใดกูสิวางโตจั่งใดสิเฮ็ดใจจั่งใด มันจั่งสิบ่ตกไปทางต่ำนะ วางจิตใจให้มันเป็นบ่ให้มันฮัก ลูกฮักหลานฮักสมบัติห่วงหลายนะ มันสิปล่อยได้ มันปล่อยได้ก็ความสุขก็หลายขึ้น มันก็เป็นจั่งซั้นบุญบารมี คือพระคือกัน ยังเฮ็ดบุญหลายบารมีหลายก็ได้มาบวช บวชหลายก็ได้ศึกษาได้ปฏิบัติ ปล่อยก็ว่างก็ละ จิตใจก็เบา โล่งโปร่งเบา จิตใจก็สูงขึ้นสูงขึ้น ก็ทุกข์ก็น้อยลง เห็นทุกข์หลาย มีปัญญาเห็นมันหลาย พิจารณาแล้วจิตมันปล่อยเอง ปล่อยก็เบาสบาย ไผสิมาจังหันมันสอน ไผสิใส่บาตรบ่ใส่บาตร ไผสิด่า ไผสิปล่อยสิจม ก็เฉยเตยเว้ย มีความสุขเบิกบาน ปล่อยจิตให้มันกลางๆ วางจิตให้มันเป็นหนึ่งก็สบาย สิตายก็เห็นเจ้าของหายใจลุยลิ้นอยู่ เห็นอาการร่างกายมันพัง มันทรุด มันเจ็บ ทรมาน เป็นมะเร็งจังซี่ โอ้ย ใจมัน คันใจมันว่างได้ กลางๆได้ บ่ไปยึดเวทนาสัญญาสังขาร มันก็สิอยู่อีกต่างหาก สว่างไสว เห็นร่างกายมันป่วย มันเจ็บ ใจมันก็บ่ป่วยบ่เจ็บนำนะ เพราะว่าปัญญามันหลาย มันปล่อยวางได้ เวลาสิตายก็จิตก็นิ่งสว่าง บ่ทุกข์ เฉยไป ตายปั๊บกายหมดลมหายใจปุ๊บ เวทนาดับปุ๊บ ความร้อนธาตุสี่แตกออกจากจิตแยกออกไป จิตก็สว่างไป มันตายไปก็บ่ต้องไปถามถึงแล้วไปไสไปสวรรค์เลือกเอา อันยังบ่ถึงขั้นพระอรหันต์ สูงสุด ก็เป็นโสดาสกิทา โสดาบันก็สิเลือกเอาสวรรค์ชั้นใด ชั้นดุสิตนะ ส่วนใหญ่สิอยู่ชั้นดุสิตชั้น นั่นล่ะ พระโสดาบัน บ่ซั้นก็คำมาเกิด คันบ่อยากไปเที่ยวสวรรค์ก็มาเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนเป็น เกิดสวรรค์ก็เป็นเทวดาเป็นมนุษย์ บ่ต่ำก็บ่เกินเจ็ดชาติ ตายเกิดตายเกิด เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เป็นเศรษฐี อยู่กับศีลกับธรรมไป ว่าซั่นก็ได้มาบวช แล้วแต่จิตสิปรารถนาเอากันถึงขั้นนั้นนะ เกิดในกองเงินกองทองก็ได้ สิไปเกิดหม้องใดก็ได้ เฮาเลือกเกิดได้ แต่ว่าก่อนสิเลือกได้ เฮาก็ต้องมานี่ล่ะ มาเลือกเอาในปัจจุบันนี่ล่ะ เฮาสิเลือกแบบใด สิเลือกไปเกิดทางสูงทางต่ำ นั่นน่ะ เอามาแต่งใจเอา ใจให้มันดี ให้มัน มีความเมตตา รู้จักทานศีลภาวนา ก็เลือกเอา ต้องบำเพ็ญหม้องนี้ล่ะ ต้องอาศัยความภาคเพียร ความอดทน นั่นน่ะ ทำบุญก็แทบใหญ่ขาด บ่แม่นทานอย่างเดียว ไหว้พระแน่ วันศีลวันพระ หรือเป็นไปได้ก็ไหว้ซุมื้อ อรหังสัมมาก็ได้ สัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ นะกสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ก็ตั้งนะโมคือเขาตั้งวันหนึ่งนะโมสามจบ อันบททำวัดสวดมนต์พิสดารต่อก็เสียวทำวัดเย็นก็ตั้งโคปนาภควันตังเอวังกัลยาโณกิติสโตอภุคโต ต่อไปมันนะภควาติ มันจะเอาเงาคันบ่เงาก็ตั้งนะโมแล้วก็นั่งสมาธิก็ได้ ขาขวาขับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายยืดโตให้มันตรง ไปนั่งพับเพียบก็ได้หลับตาลงเบาๆหายใจออกยาว เอายาวไป แล้วก็น้อมเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมไว้ใจกลางหน้าเอิกสามจบสามรอบพุทโธธัมโมสังโฆเจ้านั้นก็ เบิ่งลมเข้าเลยก็ได้ ลมเข้ารู้ สบายสบายเบาๆลมออกรู้ไป เฮ็ดลมให้มันกลางๆให้มันสบาย ตั้งสติสัมปชัญญะไว้เฉพาะหน้าความรู้สึกตัวไว้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สบายสบายเบาๆไปหายเข้าใจเข้าพุทหายใจออกโธไป ก็ได้เฮือน สัก สิบนาทีสักห้านาทีก็ได้อันผู้ ใหม่ๆผู้ชำนาญแล้วก็จักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ว่าไป เฮ็ดจิตให้เบาสบายพยายามปล่อยวางทุกอย่างให้มันอยู่กับลมเข้าลมออก นั่นนะบุญหลายกว่าเฮาให้ทาน สมาธิกับศีลก็ ศีลก็สมาทานก่อนก็ได้ก่อนสิไหว้พระคันคิดว่าเจ้าของศีลห้ามันขาด อันนี้ฉีดยากันยุง อันนี้ไปเซเป็ดขาเป็ดขาไก่ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีก็สมาทานเอาอีก มายังพันอรหังว่า หนึ่งละอรหังสัมมาสวากาโตสุปฏิปันโนนะโมสามจบ จากนั้นก็มายังพันเตเลยก็ได้มายังพันเตสีสรเนนะสหะ กันจะเอา แบบให้มันขาดทีเดียวร่วมก็ได้ นี่มายังพันเตวิสุงก็ได้เอาแยกเป็นขอวิสุงวิสุง จากนั้นก็ถึงพระตันนะโม ถึงพระพุทธก่อนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง นั่นก็จะมาท่านศีลเอา เพราะฉะนั้นคันบ่ว่าก็เอาซะเถอะ กราบพระละสาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นับตั้งแต่เดี๋ยวนี้ผู้ข้าจะขอธรรมทานศีลหาเอาเว้าจังซี่ก็ได้บ่ต้องไปปานาก็ได้ ขอสมาทานเอาศีลห้าข้อหนึ่งสิบ่ฆ่าสัตว์ข้อสองสิบ่ลักทรัพย์ข้อสามสิบ่ผิดลูกผิดเมียเขา เจ้าชู้ ข้อสี่สิบ่เว้าพื้นผู้อื่นสิบ่ เว้าตั๋วสิบ่เว้า คำหยาบ เว้าเพ้อเจ้อไร้สาระเว้าน้ำผักบุ้งน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเหลงเอิ้นว่าเว้าเพ้อเจ้อ เว้าเรื่องบ่เป็นเรื่องเรื่องไร้สาระเว้าหลาย ข้อห้าก็สิบ่ดื่มเครื่องดองของเมาสิ่งเสพติด สมาทานนะเอาจั่งซี้ก็ได้ จากนั้นเราก็ทำสมาธิต่อไป ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ พอได้เวลาสมควรแล้วก็ ออกจากสมาธิก็มีสติอยู่กับลมเข้าลมออก หลับตาลงเบาๆก็แผ่ส่วนบุญไป สาธุเด้อผู้ข้าได้ไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลภาวนา ขอแผ่ส่วนบุญ ส่วนกุศลนี้ให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานอยู่ทั้งไกล เทพเทวดา เทพาอารักษ์ขอให้มีส่วนในบุญในกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมื้อนี้ ขอบุญนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ได้พอความสุขได้เกิดในสุคติภูมิ ได้เกิดมาเป็นคนได้เป็นมนุษย์พบพ้อพุทธศาสนา ได้บำเพ็ญบุญบารมีให้มันยิ่งขึ้นไป ให้นำตนจนพ้นทุกข์ทุกดวงจิตดวงวิญญาณเทอญว่าไปแผ่ไปจั่งซี้ก็ได้ อันนั้นคือจิตมันเป็นสมาธิมันสิแจ้งสว่าง แผ่ออกไป ทุกทิศทุกทางข้ามภพข้ามจักรวาลข้าม ระบบสุริยะไปพ้นโลกดวงอื่นแผ่ไปบ่มีประมาณ หาสรรพสัตว์โลกอื่นแสนโลกธาตุ นั่นล่ะแผ่เสมอเสมอเสมอเฮ็ดอย่าให้ขาดแต่ว่าก็ ต้องอาศัยความอดทน ทำความดีเนาะทุกอย่างนั่นแหละเพราะว่าแต่เฮ็ดงานทางโลกทางธรรมคือกัน ทางโลกกว่าสิได้เงินได้ทองมาก็ต้องลงทุนเฮ็ดขยันหมั่นเพียร เฮ็ดบ่เซา เดี๋ยวก็ได้ก็ร่ำก็รวยเอง ขี้คร้านนอนเว็นก็บ่ได้คือกันบุญคือกันนะ แต่เฮ็ดแล้วก็ ต้องเฮ็ดอยู่ประจำเพราะว่ามัน มันสำคัญกว่าทรัพย์ทางอื่นอย่างอื่นนั่นน่ะทรัพย์ภายนอกเราก็ใช้แต่ในนี่ล่ะโลกเรานี่ล่ะ ตายไปแล้วมันก็เอาไปนำบ่ได้ สำหรับผู้มีปัญญาเราเป็นชาวพุทธ ต้องเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกคือทรัพย์สินเงินทอง โภชนะอาหาร ต่างๆที่เรามีเปลี่ยนเอามาเป็น เป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ เปลี่ยนให้มันเป็นความสบายใจโดยการสละออกไป ให้กับ พระสงฆ์องค์เจ้านักบวชผู้มีศีล แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ มีหน่อยด้อยโอกาสเฮาก็แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องไป พอขี้ถี่มีหยังก็เพื่อแผ่กันไปซอยซ้ำซอยได้ ก็สิมีความสุขใจก็สบายกันได้ให้ก็มีความสุข นี่นะเป้าหมายของพุทธศาสนาเป้าหมายของการเสียสละการให้ ให้แล้วก็มีความสุข ผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ เฮาให้หมาให้เป็ดให้ไก่นกหนูคือกัน เฮาให้เขากินประจำเขาสิฮัก คือกันนะคนคือกันเฮามีน้ำใจแบ่งปันเขา เขาก็ฮักเฮาเคารพ อิหยังเขาก็ เชื่อฟังนอน ความสุขก็เกิดขึ้นเฮาได้ช่วยผู้อื่น อันนั้นก็สำคัญนะอย่าได้ประมาท ในพรรษานอกพรรษาเฮาก็คือเก่านะ มาจำศีลมาไหว้พระสวดมนต์ช่วงนี้ก็บ่ได้พาสวดมนต์ เดี๋ยวก็ว่างๆก่อนแล้วยังค่อยเอาอีกเฮาก็เฮ็ดประจำอยู่แล้วอาจจะไปแยกไปแยกมันไป งานการมันหลายอย่างในร่างกายบ่ค่อยดีเนี่ย ธุระหลาย ก็ฝากเฮาส่ำนี้ละ อย่าได้ประมาทออกพรรษาแล้วคันผู้เลิกเหล้าได้ก็เลิกไปเลย แฮ่งดีเป็นบุญซ้ำสุขภาพก็ดี มาจำศีลบ่มีหยังก็มาวัดมานอนเล่นในวัดทุกกายทุกใจ เดือดร้อนอิหยังบ่มีก็เข้ามา นอนเล่น ใต้ร่มไม้ไปนั่งเล่นไป มันเครียดหลายบางเทื่อมีปัญหาในครอบครัวก็ บ่สบายใจก็เข้ามา ยามแลงก็มานั่งสมาธินำหมู่ก็ได้ พระเจ้ามามาสวดมนต์ไหว้พระอยู่นี่ศาลาเฮา ศาลาเฮาก็ยังบ่แล้วก็พอได้อยู่พอได้ได้นั่งได้ ใช้ประโยชน์อยู่ นะ เพราะนั้นก็บ่มีหยังหลาย เอาสิเฮ็ดสิสร้างก็ช่วยกันมันมีก็เฮ็ดบ่มีก็ เอาไว้ก่อน แล้วกฐินเฮาก็วันที่ สิบเจ็ดมื้อโฮม สิบแปดก็มื้อทอดครูบาอาจารย์ก็มนต์ไว้แล้วล่ะ ไผก็มีก็เฮ็ดตามกำลังศรัทธาไปนะ บ่ต้องบอกบ่ต้องประกาศดอกอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอา อยากมีความสุขอยากมีความเจริญ <coughs> เอาเฮ็ดเอาบ่บังคับบ่บอกบ่ประกาศให้นะ ก็อาจสิมีแหน่ก็ในนี้ประกาศเฮาก็รู้เองแล้วเฮาเฮ็ดเอง เฮ็ดบุญแบบปิดทองหลังพระนะเฮ็ดเองเฮาก็มีความสุขเอง จิตใจก็สงบ นั่นก็บุญก็ได้คือกันนะเพียงแต่ว่าเฮาบ่อยาก วัดเฮาก็บ่ได้ประกาศบางเทื่อก็อาจสิ รายถึงกันก็อาจสิยอดมันก็อาจสิโพสต์ให้ พี่น้องได้เห็นนำได้โมทนานำไป มันมีเวลา อันนั้นก็บ่จำเป็นก็บ่ดัก บ่อยากอวดนะ ว่าสายนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากให้อวดอยากโชว์ ได้น้อยได้หลายบ่อยากให้ประกาศ เรียไล่บอกบุญ ก็ให้บารมีเฮานั่นล่ะ สร้าง บุญบารมีมาก็ไผอยากมารวมนำก็มา อาจจะแผ่เมตตาให้ ก็ดีอยู่ดอกเริ่มดีขึ้นบ้านเฮาก็บ่มีปัญหาละอันนี้มีปัญหาก็ หันหน้าก็คุยกันปรึกษาหารือกัน อย่าไปเว้ากันลับหลังยังก็ถามกันดีๆนะ ถามยายเจ้าเว้าพื้นข่อยบ่ ว่าข่อยไปลัก ไอ้ปีกล้วยบ่ว่าไปข่อยไปเก็บบักม่วงบ่ ถามกันข่อยบ่ได้เอาก็บอกกันไปคุยกัน บ่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันเสียงดังโวกวากโวยวายบ่แม่น ลูกศิษย์วัดป่าวัดป่าเงียบนี่หยังคุยกันง้อมแง้มแบ่งกัน กินนำกัน สุขก็สุขนำกันทุกข์นำกันนะ เพราะมันญาติเยื้อแย่งกันญาติกันมาลงพงเป้งไปคือเป็ดบ่แม่น อาหารเฮาก็มาขึ้นโต๊ะแล้วก็ พระตักแล้วก็ แม่ขาวตัก จากนั้นก็ญาติโยมกับบุฟเฟ่ตักใส่ ถาดหลุมถาดหยังไป กินนำกันบางเทื่อของหน่อยมัน มันยกไปผู้เดียวผู้อื่นก็บ่ได้กินนำนะ แบ่งเบิ่งกันผู้เฒ่าผู้แก่ให้ผู้นั้นก่อนไป เอาผู้หนุ่มก็เอาทีหลังเหลือก็ ดีบ่เหลือก็ไปกินบ้านเอาไป อ้าวท้ายที่สุดนี่ก็บ่มีหยังฝากเฮาบุญกุศลคุณงามความดี ต้องทำตลอดเวลา หน้าที่เฮาพุทธศาสนิกชนก็คือการ อุปถัมภ์ค้ำชูพระศาสนาโดยการทำบุญ ให้ทานรักษาศีลภาวนาไป นะศาสนาสิอยู่ได้เฮาสิมีความสุขก็ญ้อนว่า เฮาบ่ถิ่มศาสนาโดยการมาศึกษามาปฏิบัติศาสนา บ่แม่นเฮ็ดแต่ประเพณี สายป่าศาสนาพุทธก็บ่มีเรื่องม่วนเด้เรื่องม่วนมันเรื่องของ ของกิเลสตัณหามันเรื่องของบาปแต่ว่าเป็นประเพณีบางเทื่อก็เอามาแทรกใส่ สายป่าเฮาก็บ่ให้มี มันสิแห่ก็แห่กันมาแน่ก็ ฮอดหน้าวัดก็หยุดก็พักก็เซา สิเล่นหยังก็ไปจัดในบ้านเฮาไป กฐินกฐินก็ได้ อ่า ท้ายที่สุดบ่มีหยังหลายขออนุโมทนากับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเฮาลูกหลานสุผู้สุคน ที่มาร่วม อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาศาสนาซอยกันคนละไม้คนละมือ จนเป็นรูปเป็นร่างเป็นวัดเป็นว่าขึ้นมาก็ย้อนเฮาสุคนบ่มีไผผู้ใดผู้หนึ่ง ท้ายที่สุดขออำนาจคุณงามความดีที่เฮา ได้ร่วมกัน สั่งสมอบรมมาขอจง หลอมรวมเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำค้ำชู ให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องลูกหลานสุผู้สุคน จงพอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ดีที่งามขอให้สำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาอายุเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุข เจ็บจะได้ไข้อย่ามี อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านทุกคนเทอญ อารับพร วะหะปุราปริปุเรนติสาครังห่วงน้ำย่อมเต็มย่อมห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิชิตังมาติตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ ชันโดปนรโสยตา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณีโชติรโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงย่อมบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย อ เตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน อาคีติคายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโน อัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาลา ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อัญชลีวันทา อภิวา อัญชลี
ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขทุกคนนะคะ